สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และนี่คือ Lenovo Tab P สิบเอ็ด Plus นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แอล ที อี นะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วย เป็นแท็บเล็ตจาก Lenovo ราคาคุ้มค่าครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าได้ของมาเพียบเลยนะครับ นอกจากตัวแท็บเล็ตแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีกเพียบเลย ค่อนข้างจะครบมากนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงเราไปรีวิวกัน ได้อุปกรณ์ครบมากๆนะครับ มีหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ พร้อมสาย ยู เอส บี A to C นะครับ นอกจากตัวแท็บเล็ตแล้วเนี่ยยังมีปากกา คีย์บอร์ดนะครับ รวมไปถึงเคสที่ทำให้ตั้งตัวเครื่องได้อีกด้วยครับ ทำให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ จะแบบแท็บเล็ตเดี่ยวๆเลย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้ำหนักที่โอเคมาก หรือว่าจะใช้แบบติดเคสพร้อมขาตั้งก็ดีนะครับหรืออีกแบบหนึ่งคือ full option เลยคือติดคีย์บอร์ดไปด้วยครับ อันนี้ใช้งานเหมือนกับแล็ปท็อปได้เลย เรียกว่าครบมากๆในราคานี้ครับ คนที่เขาซื้อแท็บเล็ตเนี่ยคือคนที่เขาต้องการจอใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ มองเห็นได้ง่ายๆชัดๆ ซึ่งจอของ Lenovo Tab P สิบเอ็ด Plus ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นเลยทีเดียว กับหน้าจอใหญ่ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับ ความละเอียดถึง สอง เค สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย ครับเป็นความละเอียดที่ดีมากๆครับ จอใหญ่แล้วยังละเอียดสูงอีก ชนิดของจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความสว่างจอสูงสุดที่ สี่ร้อย nits นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเพียงพอเลยสำหรับการใช้งานทั่วไป หรือว่าการใช้งานในร่มก็ถือว่ามองเห็นชัดนะครับ หน้าจอมี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานแหละ ในการดู YouTube เนี่ยสามารถแสดงผลได้ถึง สอง เค เอช ดี อาร์ นะครับ และในส่วนของ Netflix เองแสดงผลที่ Full เอช ดี แต่ว่าไม่รองรับ เอช ดี อาร์ แถมที่ชอบมากๆเลยคือมากับลำโพงถึง สี่ ตัวนะครับ พร้อมกับระบบ Dolby Atmos เสียงดีมากฮะ กระหึ่มสุด เรียกว่าดูหนังเล่นเกมนี่คือสะใจเลย
I'm waking up, I feel it in my bones.
สเปคเขาใช้ชิป MediaTek Helio พี เก้าสิบ ที นะครับ มาพร้อมกับ แรม สี่ กิก แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เลยถ้าเทียบความเร็วของชิปก็ประมาณ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี นั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถเล่นเกมกราฟิกสวยๆได้ระดับหนึ่งนะครับ มีอาการแหลกหรือว่ากระตุกบ้างเล็กน้อยเวลาที่จังหวะฉากโหลดเยอะๆนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วถือว่าโอเค วัดคะแนน Geekbench นะครับ Single Core สี่ร้อยเก้าสิบสอง Multi Core หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ ใช้โทรศัพท์โทรออกได้เลยเป็น voice call หรือว่าจะเป็น สี่ จี แอล ที อี ก็ได้ครับ ก็น่าจะเรียกว่าเป็นจุดได้เปรียบกว่าหลายๆรุ่นของแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้หลายๆแท็บเล็ตเนี่ยโทรออกไม่ได้ละ ใช้งานได้ยาวๆ หนึ่งวันสบายๆนะครับ กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ด พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ ไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างวันเลย มีหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์สำหรับเติมแบตมาให้ด้วยในกล่อง อย่างที่บอกครับว่ามีคีย์บอร์ดแล้วก็ปากกามาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ใช้ในเรื่องของการเรียนการศึกษาการทำงานต่างๆได้อีกด้วยนะครับ อย่างเวลาพิมพ์รายงานหรือว่าทำงานเอกสารนะครับ โดยการ connect ตัวคีย์บอร์ดก็ง่ายมากเลย เป็นแบบแม่เหล็กดูดติดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดูดติดแน่นมากเหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่หลุดเลย ส่วนปากกาก็สามารถจดโน้ตหรือว่าวาดรูปได้ไปจนถึงการทำงานนะครับ จุดนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่จุดสังเกตมีอยู่ที่ว่าเวลาอุปกรณ์ทั้งหมดรวมร่างกันเนี่ย ทั้งคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เคสขาตั้งด้านหลังทำให้ Lenovo Tab p11 Plus มีน้ำหนักเยอะขึ้นมากเลยครับ ก็หนักเหมือนพกแล็ปท็อปตัวหนึ่งเลย ด้านดีไซน์บอกเลยว่าเรียบแต่ว่าดูดีนะครับ ด้านหลังแบ่งผิวออกเป็น สอง แบบด้วยกันมีทั้งอลูมิเนียมด้านนะครับ แล้วก็ตรงแถบด้านบนเนี่ยลักษณะคล้ายๆ sandstone เบาๆ สวยแล้วก็เก๋ดีครับ ส่วนเวลารวมร่างแบบ Full Option ก็ดูหรูหรา Professional ไปอีกแบบนะครับ ด้วยวัสดุผ้าแต่ก็ต้องระวังสกปรกกันหน่อย รายละเอียดเพิ่มเติมมากับ ยู เอส บี ซี ทางด้านขวาครับ ที่ใส่ซิมด้านบน รวมไปถึงปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่มเปิดเครื่องทางด้านซ้ายครับด้านความปลอดภัยนะครับ Lenovo Tab p11 Plus ไม่มีที่สแกนนิ้วครับ แต่ใช้ระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าแทน เป็นการสแกนแบบ ทู ดี ความเร็วในการปลดล็อกก็กลางๆครับ Lenovo Tab p11 Plus มีกล้องมาให้ด้วยนะครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านครับ ไว้ให้ใช้งานกัน คุณภาพอยู่ในระดับโอเคเลยนะครับ คือถ้าจะต้องใช้เนี่ยก็มีให้ใช้ฮะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ถ่ายรูปบ่อยอยู่แล้วสำหรับการใช้แท็บเล็ตนะครับ แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยก็มีประโยชน์สำหรับการใช้วิดีโอคอลต่างๆด้วย แล้วก็ใช้งานได้ดีเลย ด้านซอฟต์แวร์เป็น Android สิบเอ็ด นะครับ ครอบทับด้วย Lenovo Skin ที่เผินๆก็เหมือน Android ทั่วๆไปนะครับ มีความแตกต่างชัดๆ ตรงที่ว่าสไวป์ไปด้านขวาจากหน้าโฮมจะเจอหน้าพิเศษของ Lenovo นะครับ ที่มีการแนะนำหนังเกมรวมไปถึงหนังสือให้เราได้เลือกซื้อกันด้วยจุดสังเกตในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ผมว่าซอฟต์แวร์ของ Lenovo นั้นสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลเลยในหลายๆด้านด้วยนะครับ อันนี้ต้องรอรอดูกันไปฮะ ตัวนี้แท็บเล็ตราคากลางนะครับ ได้ครบหมดเลยอย่างที่รีวิวกันไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาเองก็มีให้นะครับ คีย์บอร์ดเองก็มีมาให้ด้วยนะครับ เหลือใช้เป็นแบบแท็บเล็ตเดียวๆนะฮะ รวมไปถึงมีเป็นเคสขาตั้งมาให้ด้วยครบมากๆนะครับ ใครที่มองหาแท็บเล็ตราคากลางๆประมาณนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะต้องลองไปดูลองไปเล่นกันนะครับ ย้ำอีกทีฮะตัวนี้ Lenovo Tab p11 plus ครับ